อ้าวตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม A1 The Royal Beach Resort ตอนนี้เราจะเข้าไปดูนะ อันนี้เราได้ห้องไหนนะ ห้อง 539สวยดีนะครับ เปิดเข้าไปดูซิ ห้องเขาจะสวยขนาดไหน ว้าว ดูห้องน้ำก่อน นี่ห้องน้ำเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเลย ห้องสวยนะครับ ห้องน้ำมาโรงแรมเราต้องดูห้องน้ำ ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย เปิดน้ำไว้แล้ว อ๋อกระจก ใช้ได้ครับ ราคาไม่แพง A1 The Royal Beach Resort A1 The Royal Cruise โรงแรมนี้ใช้ได้นะครับ ดีมากเลยครับ สวย ชอบชอบชอบ อย่างนี้ ราคาไม่แพง วิวสวย อ่างอาบน้ำด้วย โอ้โห เอกลักษณ์เฉพาะเลย นี่ครับ เขามีชื่อโรงแรมด้วยนะครับ A1 The Royal Cruise อ่ะทีนี้เราไปดูข้างในห้องนอนนะครับ มีเตียงเดี่ยว โอ้ตกแต่งดี ใส่คำว่า Holiday ด้วย สีใต้จะขึ้น สีฟ้า สีน้ำเงิน เข้ากับบรรยากาศ ดูนะนี่
หนูต้องจับตรงนี้หนูต้องจับตรงนี้
ว้า ว
ชมพู
ว้าว พิงพิง วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมอะไรลูก โรงแรมอะไรคะ โรงแรม A1 The Royal Cruise Resort อ้าวแม่หายไปไหน
แม่หายไปไหนอ่ะ
แม่แอบอยู่ไหน
นี่ ว้าว
<laughs> โอ้โห สวยครับ สวยสวยใช้ได้
เอาไม้เข้ามาดิ
ไปข้างนอกไหนนะลูก ไหนหนูกินอะไรเหรอ อ๋อ หนูไปเล่นน้ำมาเหรอ อ๋อ ไปเล่นน้ำมาหิวเหรอลูก อ๋อ ดูบรรยากาศภายนอกไหมครับ ตัวนี้เราได้ชั้น 5 ตรงกันข้ามเราก็จะเป็นตึกโรงแรมเดียวกัน เป็นบรรยากาศโอเค อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทะเลครับนะด้านขวามือ ก็จะเป็นทะเล ทีนี้เราก็มาดูเตียงมุมนี้มาดูผิงผิงก่อน มาผิงผิงวันนี้หนูนอน2โรงแรมเลยเนาะโอ้ มาทำอะไรคะเนี่ย
กินขนม
โอ้มากินขนมมากินถึงโรงแรมเลยเหรอคะว้า เข้าท่านะเราเนี่ย เป็น เอาแล้ว อ๋อเขาก็มีชุดเด็ก ชุดเด็กเดี๋ยวพ่อจับเองไหม พี่เขาหลอกไหมนะ พี่เขา เออทำได้หนูทำได้เหรอลูก ลงได้แล้วเอาอีกเปล่า